เมืองไทยเราเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะมีเด็ก เป็นแสนเลยนะ ที่พ่อแม่หรือว่าญาติผู้ใหญ่เนี่ย ไม่พร้อมที่จะเลี้ยง เด็กที่ว่านี่ก็หมายถึงเฉพาะเด็กเล็กๆนะ ตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่งถึงเด็กอายุ เก้าหรือสิบขวบ หรือจะสูงกว่านั้นหน่อย เราไม่รู้มีจำนวนเท่าไหร่นะแต่ที่แน่ๆคือว่า เฉพาะที่อยู่ใน สถานสงเคราะห์เด็ก หรือว่าสถานรับเลี้ยงเด็กทั้งของรัฐและเอกชนนี่ก็ ตอนนี้ก็มีประมาณแสนคน และที่ไม่ได้อยู่ใน สถานสงเคราะห์ที่ว่านี่ แต่ว่าอยู่ใน การดูแลของคนอื่นหรืออาจจะไม่อยู่ในการดูแลของใครเลยก็ ไม่รู้เท่าไหร่ ถามว่าเด็กจำนวนเป็นแสนเนี่ย เกิดอะไรขึ้นนะกับ คนเหล่านี้กับเด็กเหล่านี้เนี่ย ทำไมพ่อแม่เนี่ยถึงไม่พร้อม ที่จะเลี้ยง ก็มีสาเหตุหลายอย่างนะเช่นยากจนนะ ปากกัดตีนถีบ แบบนี้เราก็เห็นนะ ก็ให้ ย่าให้ยายให้ ปู่ให้ตาเลี้ยง แบบนี้ก็มีอยู่ แต่ ที่ไม่มีปู่ย่าตายาย รับไปดูแลก็คงมีไม่น้อย อันนี้เรียกว่ายากจน หรือไม่เช่นนั้นพ่อแม่ก็อยู่ในวัยเรียนโดยพ่อแม่เนี่ย แม่อยู่ในวัยเรียนเช่นเป็นนักเรียนเป็นนักศึกษา เรียกว่าท้องไม่พร้อม เพราะฉะนั้นพอคลอดลูกก็ เลี้ยงไม่ไหวบางทีก็ ไม่มีทางไปก็เอาลูก ทิ้งไว้ที่โรงพยาบาล หรือว่าทิ้งไว้ตามที่ต่างๆที่ เป็นที่สาธารณะที่คนอื่นจะ เห็นหาเจอแล้วก็เอาไป ช่วยเหลือต่อ นี่ก็ไม่น้อยนะ แต่บางทีเนี่ย ก็อาจจะเป็นเพราะมีอาชีพบางอย่างที่ทำให้ไม่พร้อมที่จะ เลี้ยงลูกโดยเฉพาะเด็กอ่อน เช่นบางคนเป็นหญิงขายบริการ อันนี้ก็ท้องไม่พร้อมนะท้องโดยไม่ตั้งใจแล้วก็ พอคลอดลูกเสร็จก็ ตัวก็หนีไปทิ้งลูกไว้ที่โรงพยาบาล ประเภทที่สามคือว่า ครอบครัวโดยพ่อแม่เนี่ย มีปัญหาทางด้านพฤติกรรมหรือทางด้าน จิตประสาทเช่นติดยา ติดยาบ้านี่ก็ ไม่มีปัญญาเลี้ยงนะจะเป็นลูกหรือแม้กระทั่งพ่อแม่ก็ตาม แล้วบางคนก็เป็นโรคจิต อาจจะเป็นเพราะว่าเคยถูกทำร้ายในวัยเด็ก พอโตขึ้นเป็นแม่คนก็ ใช้ความรุนแรงกับลูก ลูก เด็กเล็กร้องห่มร้องไห้ ไม่เป็นเวลาเวลาก็แม่ก็ทำร้าย แบบนี้เนี่ยก็ต้องพาเด็กนะ ไปให้คนอื่นเลี้ยงนะซึ่งทุกวันนี้มันก็มี สถานสงเคราะห์เด็กหรือว่าสถานรับเลี้ยงเด็กอย่างที่ว่า แต่สถานที่เหล่านี้เนี่ยมันก็มีปัญหา หรือมี ข้อเสียนะ ก็คือว่าแม้จะดูแลในเรื่องของ นมเรื่องของอาหารมีที่พัก แต่ว่าเรื่องการดูแลให้ครบถ้วนเนี่ยยาก อย่างสถานสงเคราะห์เด็กของรัฐเนี่ยนะพี่เลี้ยงคนหนึ่งต้องดูแลเด็กห้าหรือสิบคน เด็กเล็กนะแค่เปลี่ยนผ้าอ้อมนี่ก็แย่แล้วไม่มีเวลาแล้วไม่มีเวลาทำอย่างอื่น เปลี่ยนผ้าอ้อมป้อนข้าวหรือป้อนนม นะ และนอกจากนั้นเด็กๆแต่ละคนเนี่ย เขาก็มีนิสัยใจคอแตกต่างกันไปนะแม้จะอยู่ในวัยทารก แต่ว่าพออยู่ในสถานสงเคราะห์ หรือว่าสถานรับเลี้ยงเด็กเนี่ย ก็ต้องทำตามกฎระเบียบกินพร้อมกัน นอนพร้อมกัน นะ ซึ่งอาจจะไม่เหมาะสำหรับเด็กบางคน ที่มีพัฒนาการแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีทางออกอีกทางหนึ่งนะคือว่า หาครอบครัว ที่จะมาช่วยดูแลเด็ก นะ ไม่ใช่แค่ครอบครัวบุญธรรมนะแต่ว่าครอบครัวอุปถัมภ์ หมายความว่ารับเลี้ยงเด็ก ที่ พ่อแม่เลี้ยงไม่ไหว ยังไม่พร้อม ก็เลี้ยงแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะหมายถึงว่าครอบครัวหนึ่งครอบครัวต่อเด็กหนึ่งคน ซึ่งวิธีนี้เนี่ยมันช่วย ทำให้เด็กเนี่ยมีการเติบโตอย่าง ครบถ้วนนะทั้งด้านของร่างกายและจิตใจเพราะว่า ในเรื่องร่างกายก็ไม่ขาดอาหาร ในเรื่องจิตใจก็ได้รับความ ดูแล จากคนที่เป็นเหมือนพ่อเป็นแม่หรือว่า เป็นตาเป็นยาย ถ้าได้รับความดูแลได้รับความรักอย่างดี เด็กก็จะมีพัฒนาการที่ สมวัย นะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า มีครอบครัวบุญธรรม ยินดีรับเด็กนี้ไปไปดูแลจนโตส่งเสียจนจบมหาวิทยาลัย ก็ยิ่งดีนะ ครอบครัวบุญธรรมนี้ก็คงมีแต่ว่าที่ ที่หายากนะคือครอบครัวอุปถัมภ์ ซึ่งเป็นตัวกลางระหว่าง สถานสงเคราะห์เด็กกับครอบครัวบุญธรรม บางทีครอบครัวอุปถัมภ์เนี่ยนะ พอเลี้ยงเด็กได้ สักระยะหนึ่งแล้ว พ่อแม่เดิม พร้อมแล้ว พร้อมที่จะเลี้ยงลูกแล้ว หรือว่าเกิด ได้คิดขึ้นมานะว่า เราจะทิ้งลูกไปทำไมนะเราน่าจะรับลูกมาเลี้ยง ก็ ครอบครัวบุญธรรมนี่แหละครอบครัวอุปถัมภ์นี่แหละก็คืนเด็ก สู่พ่อแม่ นะ อันนี้มันมีมูลนิธิหนึ่งนะที่กำลังทำงานด้านนี้เนี่ยชื่อสหไทยมูลนิธิ เป็นมูลนิธิที่คอยหา ครอบครัวอุปถัมภ์ ที่จะช่วยรับเลี้ยงเด็ก ที่พ่อแม่ไม่พร้อม จนกระทั่งเด็กเนี่ย อาจจะ พอที่จะ มีพัฒนาการที่ดีขึ้นก็ค่อยคืนพ่อแม่หรือบางทีพ่อแม่พร้อมที่จะรับแล้วก็ มารับได้เลยหรือว่าระหว่างนั้น มีครอบครัวบุญธรรมที่สนใจอยากจะเลี้ยงไปตลอด ก็ ค่อยส่งให้ ตอนนี้เนี่ย ที่ผ่านมาสหไทยมูลนิธิเนี่ยก็มี ครอบครัวอุปถัมภ์เนี่ยอยู่หลายรายนะ แต่ส่วนใหญ่นี่มีอายุแล้ว คือเป็นพวก ข้าราชการวัยเกษียณหรือว่าคนที่มีอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ คนเหล่านี้เนี่ยเขา พอมีอายุมากเนี่ย ส่วนหนึ่งก็ เหงานะ ไม่มีลูกก็อยากจะเลี้ยงลูก อยากจะดูแลหลานก็รับเด็ก ที่มีปัญหาเหล่านี้เนี่ยหรือพ่อแม่ไม่พร้อมเนี่ยมาเลี้ยง แต่ตอนหลังเนี่ย ครอบครัว บุญธรรมเหล่านี้อายุมากแล้ว เจ็ดสิบกว่าแล้ว บางรายเลี้ยงมาสิบคนแล้วนะเด็กอ่ะ ก็คงจะเลี้ยงต่อไม่ไหวเขาก็เลย ตอนนี้ก็เลยกำลัง รณรงค์ ประกาศหา ครอบครัวอุปถัมภ์ ที่จะช่วยรับเลี้ยงเด็กอาจจะสักหนึ่งถึงสามปี นะแล้วค่อย อ่าคือเด็กสู่ พ่อแม่เดิมหรือว่าส่งต่อให้ ครอบครัวบุญธรรมที่จะหามาได้ในอนาคต แล้วค่าใช้จ่ายนี่สาธารณมูลที่ก็มี เงินไม่มากนะช่วย เดือนละ สามพัน เนี่ยซึ่งก็ที่จริง แค่ค่าอาหารค่าขนม นะยังไม่นับค่าผ้าอ้อมนี่ก็หมดไปแล้วนะแต่ว่าก็มีครอบครัวจำนวนมากนี่ ก็ยินดีนะเพราะเขาอยากจะเลี้ยง อยากจะเลี้ยงลูกอยากจะช่วยเหลือเด็กที่ เดือดร้อน แล้วบอกว่าเด็กเหล่านี้เนี่ยพอได้มาอยู่กับครอบครัวอุปถัมภ์แล้วเนี่ยดีขึ้นเยอะเลยนะบางรายนี่ น่าสงสารมากเด็กสองขวบ ถูกพ่อแม่ทำถูกแม่ทำร้ายเนี่ยห้าสิบกว่าครั้ง เข้าโรงพยาบาลนี่ ไม่รู้กี่สิบครั้งนะ แล้วตอนหลังก็เป็นเด็กผวาไม่ค่อยไม่ค่อยให้ใครมากล้าจับตัวแม้แต่ แม้ผู้ใหญ่จะมาลูบเนื้อลูบตัวก็ไม่ยอม เพราะว่าผวา กลัวแม่ทำร้าย แต่พอมาอยู่กับครอบครัวอุปถัมภ์นี่เขาก็ดูแลอย่างดีเลยนะ จนกระทั่งเด็กเนี่ยเริ่มมีพัฒนาการทางจิตที่ดีขึ้น ยอมให้คนเนี่ยมาจับเนื้อต้องตัวได้ เรียกว่าเริ่มไว้ใจคน ซึ่ง ก็เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนานะลองนึกภาพนะเด็กถ้าเด็กคนนี้เนี่ยไม่มีใครดูแลเลย แต่เติบโตมาได้เนี่ยเป็นวัยรุ่นเนี่ย เขาจะมีจิตใจอย่างไร นะ ที่จริงการช่วยเป็นครอบครัวอุปถัมภ์เนี่ย มันไม่ใช่แค่ช่วยเด็กอย่างเดียวนะมันช่วยสังคมเลยนะเพราะว่า เด็กที่ไม่ได้รับการดูแล อย่างดีเนี่ยในแง่ของกายและใจเนี่ย พอโตขึ้นแล้วนี่ เขาอาจจะก่อความรุนแรง นะกับ ใครต่อใครก็ได้ เดิมเป็นเหยื่อ แต่พอเป็นเหยื่อแล้ว ก็อาจจะกลายเป็นผู้ก่อการ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำนะ คนที่ทำร้าย ผู้คนเนี่ยด้วยความรุนแรง หรือว่าอาจจะกระทำชำเรากับเพศตรงข้ามเนี่ยพวกนี้ ล้วนแต่เคยเป็นเหยื่อตอนเป็นเด็ก แล้วก็ไม่ได้รับการดูแลกล่อมเกลาด้วยความรักเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่า เด็กเหล่านี้เนี่ยได้รับการดูแล นะอย่างเหมาะถูกต้องเหมาะสมตั้งแต่เล็กเนี่ย ก็จะกลายเป็นพลเมืองดีเป็นคนดีเป็นคนที่มีความสุขได้ ก็เป็นการช่วยสังคมอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่สนใจนะ อยากจะเป็น ครอบครัวอุปถัมภ์ นะก็ ติดต่อทางสหไทยมูลนิธิได้นะหรือว่าจะช่วยบริจาคเงินก็ได้ มันมีโครงการคืนเด็กสู่บ้านนะ เพราะว่าสิ่งที่เหมาะสมสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเด็กคือบ้านนะ ไม่ใช่สถานสงเคราะห์ นะไม่ใช่สถานรับเลี้ยงเด็กนะ คือบ้าน ถ้าบ้านนั้นเป็น มีพ่อแม่จริงๆยิ่งดีและต้องเป็นพ่อแม่ที่พร้อมแต่ถ้าไม่พร้อมนี่ ไปอยู่กับคนอื่นที่เขาพร้อมจะ เลี้ยงด้วยความรัก ด้วยความใจใส่ก็ยังดีกว่านะ แต่มันก็ต้องมีคนที่อาสานะมา เป็นผู้ช่วยเหลือเกื้อกูล นะ ซึ่งก็ต้องอาศัย นอกจากเมตตากรุณาแล้วนะต้องอาศัย ความรักแบบไม่มีเงื่อนไขเพราะพอเลี้ยงมาแล้วเนี่ยเลี้ยงเหมือนลูกเลี้ยงเหมือนหลาน พอคืนเข้าไปให้กับบ้านเนี่ย บางทีมันก็เศร้าเหมือนกันนะ แต่ว่าหลายคนนี่เขาก็ยอมนะ แม้จะรักเหมือนลูกแต่ว่า เพื่ออนาคตของลูกของหลานที่ตัวเองเลี้ยง ก็ยอมคืนเขา ให้กับพ่อแม่เดิมหรือว่าคืนให้หรือว่าส่งต่อให้พ่อพ่อแม่บุญธรรม ต้องอาศัยจิตใจที่พร้อมจะปล่อยวางหรือว่ารักแบบไม่ครอบครอง ซึ่งพ่อแม่อุปถัมภ์หลายคน ก็มี คุณลักษณะแบบนี้นะซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนา เป็นการทำบุญที่มีอานิสงส์มากทีเดียว เตรียมรับพร อิทิตังปฏิตังตุมหังขอให้ถ้าผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุความจาไรทั้งปวงจงบำราไป สัพพะโรโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีพายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ต่อผู้ใหญ่เป็นเนตร รู้สาพมัง พระมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระสงฆ์ ตาโสทิภวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลาย แก่ท่านทุกเมื่อเถิด